คือแบบว่าทนไม่ไหวแล้วเธอผมไม่ไหวแล้วเออเพียงแค่เราได้เจอคือแบบว่าทนไม่ไหวแล้วเธอผมไม่ไหวแล้วเออทนไม่ไหวแล้วเธอเพียงแค่เราได้เจอคือแบบว่าทนไม่ไหวแล้วเธอ เธอน่ารักจนเกินไป ทำให้ใจผมละลายผมก็ยังไม่มีใครจะบอกว่ารักและคุณจะว่าไงโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะโทรไปแค่อยากให้เธอได้รับรู้เอาไว้ว่ายังมีเธอคนเดียวตลอดไปเธออยู่ในใจยังไม่มีใครโอเคแล้วเธอจะว่าไงถ้าเกิดมีผมไปนั่งอยู่ข้างๆสี่ห้องหัวใจผมยกมาให้เธอทำเอาใจผมไม่เหลือเลยห้องว่างจะด่ายังไงไม่แคร์ผมหน้าด้านจะยืนรอเธอทุกวันอยู่หน้าบ้านไม่ว่าจะชอบไม่ชอบก็แล้วแต่แต่ใจผมกลับไปชอบคุณแล้วแหละคือแบบว่าชอบเธอจริงๆนี่นะเธอใจที่ผมให้คือของจริงเลยนะเออไม่ขออะไรมากเป็นแค่เฟซหรือเบอร์ถ้าไม่สะดวกโอเคครับเดี๋ยวนัดเจออยากได้อะไรขอให้เพียงเธอเอ่ยปากไม่ได้อดตายแต่จะพาเธออดอยากไม่ว่าเดือนหรือดาวหรือจันทราสูงแค่ไหนตัวผมจะนำมา อากาศมันก็เริ่มจะหนาวเลยอยากให้เธอเข้ามานอนด้วยผิวเธอมันก็ช่างจะขาวเห็นแล้วจะเป็นบ้าได้โปรดช่วยเธอคือของขวัญที่อิสพัชชาที่เหนือสิ่งใดมันจะเทียบได้วันไหนที่เราไม่ได้เจอคือแบบว่าผมมันจะเป็นไข้เธอคือผู้หญิงคนแรกที่ว่าใช่แล้วก็คิดจะอยู่กับผมได้อยากได้อะไรไม่มีคำว่าไม่ถึงแพงแค่ไหนก็ซื้อให้เธอไม่ต้องกลัวว่าใครจะอิจฉาก็เพราะความสวยของเธอมันล้นหลามถึงผมไม่มีศักดาหรือยศถาแต่จะขอกอดเธอเอาไว้ให้แน่นหนาย่อ
ทนไม่ไหวแล้วเธอผมไม่ไหวแล้วเออเพียงแค่เราได้เจอคือแบบว่าทนไม่ไหวแล้วเธอผมไม่ไหวแล้วเออทนไม่ไหวแล้วเธอเพียงแค่เราได้เจอคือแบบว่าทนไม่ไหวแล้วเธอ
แบบว่า That's it to kill เลยทำให้ใจเราปิวๆอาการของผมมันเริ่มจะโคม่าอยากขอเป็นแฟนแต่ใจยังไม่กล้าคือเหมือนว่าผมกำลังจะเป็นบ้าคิดไว้ในใจหลงเธอแล้วสิท่าบ้านผมไม่มีอย่างเขาละบิ๊กไบค์อยากรู้ว่าเธอจะรักไหม
คำว่าผมลิขิตที่คิดให้เธอเข้ามาแค่เจอกันวันละนิดทั้งกายและจิตก็มีชีวาบอกใจตัวเองเอาไว้ว่าที่เธอเหมือนเป็นธรรมดาแต่ตัวของฉันจะไม่ยอมแพ้จะจีบจนเธอเป็นภรรยา แค่บอกว่ารักสักทีได้โปรดนะฝันถึงเธอตอนหลับตาทุกครั้งที่ฉันตื่นนอนหัวใจมันย้อนอยากได้เธอกลับมาอย่าบอกเลยได้ไหมวันนี้ผมเป็นคนใหม่ให้ตัวของเธอนั้นเลิกมโนและมาพบรักกับรัชโยยา
ทนไม่ไหวแล้วเธอผมไม่ไหวแล้วเออเ
เพียงแค่เราได้เจอก็แบบว่าทนไม่ไหวแล้วเธอ ผมไม่ไหวแล้ว ทนไม่ไหวแล้วเธอเพียงแค่เราได้เจอก็แบบว่าทนไม่ไหวแล้วเธอ ทนไม่ไหวแล้วเธอผมไม่ไหวแล้ว เพียงแค่เราได้เจอก็แบบว่าทนไม่ไหวแล้วเธอ ผมไม่ไหวแล้ว ทนไม่ไหวแล้วเธอเพียงแค่เราได้เจอก็แบบว่าทนไม่ไหวแล้วเธอ เธอ